สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อาจารย์แม่นะคะ มีนะคะ หลายช่องทางนะคะสำหรับทุกคนที่อยากดูดวงกับอาจารย์แม่นะคะ แอปพลิเคชันดวงไลฟ์นะคะ อาจารย์แม่ออนไลน์นะ ทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ ก็จะมีระบบ นะคะแชทนัดคิวนะคะ อ่าทุกท่านสามารถแชทเข้ามานัดคิวอาจารย์แม่ได้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็จะเป็นระบบนะคะอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ของเบอร์ พันเก้านะคะ ตองหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์รหัสอาจารย์แม่ฮันนี่นะคะก็เจ็ดหนึ่งเจ็ด โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะ แล้วก็อีกช่องทางนะคะคือเบอร์ส่วนตัวอาจารย์โดยตรงนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด หกสองสอง สี่หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็ ไลน์ Official นะคะ เป็นแอป honey สี่ห้าหก นะคะ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี ส่วนตัวก็ได้ค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด หกสองเก้า หกแปดแปดห้า ยินดีให้บริการทุกคนนะคะ อันนี้อาจารย์แม่ออนไลน์ทุกวัน สิบสอง ชั่วโมง เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มในแอปพลิเคชันดวงไลฟ์แล้วก็ในระบบ พันเก้า นะคะ จะ on นะคะ เฉพาะช่วงที่อาจารย์แม่มีมีเวลาว่างหรือมีคิวว่างนะคะ ภายในหนึ่งวัน ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อาจารย์แม่ก็จะ on เพราะฉะนั้นในระบบ พันเก้า อาจารย์แม่ไม่ได้ on ตลอดเวลานะคะ เอาละยินดีต้อนรับทุกท่าน ท่านใดอยากดูดวงชะตานะคะ ก็ปรึกษาอาจารย์แม่ได้นะคะ ใครที่มีปัญหาชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ก็โทรกันมาพูดคุยปรึกษานะคะ ขอแนวทางหรือขอคำนะคะ แนะนำได้จากอาจารย์แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะเปิดไพ่มังกรกับไพ่ป๊อกนะคะ ไพ่เนี่ย
ค่ะ
ไพ่นะคะ
เดี๋ยวเขาก็ ค่ะให้ความร่วมมือมาส่งให้เราเองหรือเปล่าในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ไพ่นะคะวันนี้นะคะ ขึ้นนะคะในคำถามลูกนะคะ คำถามหนูที่โทรเข้ามาเนี่ย เรื่องงานเนี่ย ไพ่บอกว่าขึ้นไพ่ใบที่ห้าสิบเก้านะคะ มังกรหน้าที่มงคลหมายความหมายความว่าให้หนูใจเย็นๆ มันขึ้นหน้าที่มงคลหมายถึงเดี๋ยวเขาจะมาเปิดอ่านแล้วจะทำการจัดส่งหรือทำการ ออเดอร์ที่เราได้สั่งไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะจัดทำให้ แล้วไพ่ป๊อกนะคะ ยืนยันมาอีกเป็นสิบข้าวหลามตัดใจเย็นนะคะ รอเขานะคะ รอเขาอ่านข้อความ